สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปก็คือนำปืนไปตรวจ ให้เข้ากับใบตัดโอนนะครับ ซึ่งทาง เจ้าหน้าที่งานทะเบียนอาวุธปืนประจำอำเภอ ท้องที่ที่ผมอยู่นั้นได้ แจ้งมาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ บอกว่า ขณะนี้ใบตัดโอนปืนกระบอกที่ผมซื้อล่าสุดนั้นมาแล้ว ขอให้นำปืนนั้นไป ตรวจนะครับ แล้วก็ทางอำเภอก็จะได้ออกใบอนุญาตแบบป สี่ ให้เป็นลำดับต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ผมถึงอำเภอแล้วนะฮะคือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ งานทะเบียนอาวุธปืนประจำอำเภอกำลังตรวจสอบ หมายเลขประจำปืนหมายเลขทะเบียน นะครับว่าตรงกับใบตัดโอนที่ตัดมาจากวังชยาหรือไม่นะครับ สิ่งที่ตรวจก็คือหมายเลขทะเบียนที่ตอกบนด้ามปืนนะครับบนโครงด้ามนะครับ หมายเลขทะเบียนกทอะไรเนี่ยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็หมายเลขประจำปืนนะครับ serial number แล้วก็ชนิดของปืนแล้วก็ขนาดกระสุน นะครับ ตรวจดูว่าเออว่ามันตรงกับเอกสารที่ทางกรม การปกครองหรือว่าวังชยานั้นตัดมาหรือไม่นะครับ ถ้าตรงกันก็โอเคนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับก็จะปริ้นเอกสารออกมานะครับ เป็นเอกสารสำหรับ ขอให้มีแล้วก็ใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนส่วนบุคคลให้เราได้ลงนามนะครับ ในนี้ก็จะระบุวันเดือนปีของ การยื่นเอกสารนะครับ แล้วก็ตัวบุคคลที่จะมายื่น ขอมีแล้วก็ใช้อาวุธปืนนะครับ รวมถึงหมายเลขประจำปืน ลักษณะปืนชนิดอะไรนะครับปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด ยี่ห้อหมายเลขประจำปืนแล้วก็หมายเลขทะเบียนนะครับ รวมถึง ใบอนุญาตป สาม ออกวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ลงนามนะครับ ลงลายเซ็น ในเอกสารนี้นะฮะ เป็นใบยื่นคำร้องเพื่อขอมีใบอนุญาตป สี่ นั่นเองครับ นะครับหน้าตาแบบนี้นะฮะ ครับ ก็ลงลายมือชื่อนะครับ ก็เป็นปืนที่ผมซื้อมาได้โอ้หลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับ จนเดี๋ยวนี้จะปลายเดือนพฤศจิกเอ่อพฤษภาคมปีหกห้าแล้วนะฮะ ก็เนื่องจากว่าเป็นปืนของ โครงการสวัสดิการข้าราชการนะครับ การ ตัดโอนใบอนุญาตหรือว่าใบตัดโอนเนี่ยนะครับ จากกรมก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามีการตรวจสอบ เชื่อว่าเป็นการตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับ จากทางวังชัยยานะครับ ก่อนที่จะตัดโอนส่งมาที่อำเภอท้องที่ของเรานะครับ ก็นับเวลาก็ประมาณสักหกเจ็ดเดือนได้นะครับ ต่างกับที่ท่านไปซื้อปืนร้านนะครับ ปืนร้านนี่ ใช้เวลาในการตัดโอนก็จะไม่ค่อยนานนะครับ อาจจะเป็นเดือนกว่าก็ได้นะครับ หรือสองเดือน ส่วนมากก็จะประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆนิดๆนะครับ ถ้าเป็นปืนร้านนะฮะ แต่ถ้าเป็นปืนรับโอนจากบุคคลนี่ก็เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมจ่ายตอนนี้ไหม
ห้าร้อยค่ะ เพราะว่าต้องส่งเงินก่อนหมายตานะคะ
ห้าร้อย อ๋อครับ
แล้วก็ ถ้าได้แล้วหนูโทรแจ้งเหมือนเดิม
เชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้แล้วก็โทรมาเนาะ
ค่ะ ถ้าไม่เสร็จหนูก็โทรแจ้งเหมือนเดิม
ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ขั้นตอนสำหรับการนำปืนมาตรวจนะครับ เพื่อขึ้นใบอนุญาตป สี่ต่อไปนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วกันนะ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ